คราวนี้ก็มาถึงความร่วมไม้ของมือร่วมมือของเราที่จะฟันฝ่าเรื่องของสถานการณ์โควิดครับ ดูเหมือนว่าบางจุดนี่จะนิ่งแล้ว แต่ว่าบางจุดก็ยังมีการพบเพิ่มเติมครับท่านผู้ว่าครับ
ใช่ครับอย่างวันนี้เนี่ยก็ก็ลดน้อยลงกว่าเมื่อวานหน่อยนึงวันนี้ก็พบ มาร้อยสองร้อยสามสิบเจ็ด รายนะครับ
ครับ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยต้องต้องอย่างกลับเรียนว่าการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงมีแนวโน้มทรงตัวอยู่นะครับสองร้อยแปดสิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเทศกาล ของของกฐินพระป่าอะไรด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพี่น้อง เอ่อ แรงงานต่างด้าวนะครับที่มาพบปะกันอะไรอะไรกันเนี่ยแล้วก็
ครับ
ละเลยในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการของของของจังหวัดครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เขามาเจอกัน
อืม
เขาก็สนุกสนานกันไม่ได้อะไรกันเลยนะฮะแล้วก็
ครับ
ดูที่รับหูรับตา
อ๋อ
ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับ
และสำคัญก็คือยังมีการลักลอบเล่นการพนัน
อืม
นะครับซึ่งจังหวัดเองเนี่ยได้ได้เน้นย้ำกับทางทางอำเภอทุกอำเภอนะครับฝ่ายปกครองครับว่าทางขอความร่วมมือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วยกันดูแลนะครับแต่ว่าเขาก็มีวิธีการเล็ดลอดนะครับไปเล่นป่าลึกมั่งเล่นใน
<chuckles> ครับ อืม
ที่ห่าง
อืม
ไกลหูตาของเจ้าที่บ้านเมืองด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยพอเข้าไปเนี่ย ก็ เอ่อก็มันมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงติดเชื้อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็
ครับ
พยายามนะครับในการที่จะป้องปรามต่างๆแต่ว่าต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วย
อืม
นะครับ
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อวัคซีนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับวัคซีนเป็นเรื่องสำคัญเอ่อผมมีความเชื่อว่าแนวโน้มต่างๆเนี่ยวัคซีนเนี่ยถ้าเรา
ครับ
ได้มีการที่จะฉีดวัคซีนนะครับก็จะทำให้ทุกคนได้มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยได้รับความกรุณาจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูล
ครับ
นะครับในการสนับสนุนวัคซีนเนี่ยคุณขวัญชัยทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเราเรามีวัคซีนในจังหวัดเนี่ยที่รอให้กับพี่น้องประชาชนนี่ฉีดนะครับ
อืม
นะครับซีโนแวคเรามีอยู่ สี่หมื่นสองพัน โดสนะครับ
โอ้ครับผม
แอสตราเซเนกาเนี่ย
อืม
สองแสนสี่หมื่นเอ้ยสองแสนสี่หมื่นโดสนะครับ
อื้อฮือ
ฮะซีโนฟาร์มอีก
อืม
สามหมื่น
อืม
หนึ่งพัน กว่าโดสนะครับไฟเซอร์อีกห้าหมื่นสองพันกว่าโดสนะครับ
ครับ ครับ
เราเรา ตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีฉีดไปแล้วเนี่ยเข็มที่หนึ่งเนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เจ็ดแสนแปดหมื่น กว่าคนนะครับ
อืม
เข็มสองฉีดไป ห้าสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ ห้าแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับ
ครับ
เข็มสามนี่ฉีดไป เจ็ดจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
อืม
หกหมื่นแปดพัน กว่าคน
ครับ
นะครับน้องๆนักเรียนก็ฉีดไปแล้วเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้า ทุกท่านเนี่ยได้รับวัคซีนนะครับตามที่ทางรัฐบาลได้จัดสรรวัคซีนที่ดีมีคุณภาพมาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็จะจะมีความมีภูมิต้านทานนะครับมีความปลอดภัยสูงนะครับ
ครับ
เพราะว่าสังเกตจาก พี่น้องประชาชนที่เสียชีวิต นะครับที่ผ่านผ่านมาเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับวัคซีนนะครับไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับผม ครับ
ไม่ไม่ได้รับวัคซีนดังนั้นเนี่ยผมมีความเชื่อมั่นว่า พอรักถ้าท่านท่านไหนที่ที่รับวัคซีนก็จะมีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องขอความร่วมมือว่าไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย การระบาดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ยังคง ไม่ ไม่ สิ้นสุดนะครับผมต้องการ
อือ ครับ
ไม่ให้พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลย
ครับ
นะ
ครับ
ต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนรับวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยถ้า ของเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดแสนนะครับก็ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วแต่ว่าถ้าทุกคนได้ได้ได้ให้ความตระหนักถึงวัคซีนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะได้ปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ
ครับผม ครับ
เสียดายวัคซีนนะครับวัคซีนยังมีเยอะเลย
ครับ ครับ
ทางท่านหมอจิรชาติเรืองวัชรินทร์นะครับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะเป็นโมบาย
อ๋อ วัคซีนโมบาย
เคลื่อนที่
อืม
เข้าถึงพื้นที่เลย
ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าไปหาพื้นที่อย่างเช่นภูมิเวียงนี่ระเบิดระบาดกันในกลุ่มของพี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างด้าว
ครับ ครับ
ท่านก็จัดโมบายเข้าไปเลยเป็นรถเข้าไปให้บริการถึงพื้นที่นะครับแล้วก็จะกระจายต่างๆตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องลงทะเบียนอะไรแล้ว
ครับ
walk in เข้าไปฉีดได้เลย
Walk in ครับ อืม
โรงพยาบาลต่างๆมีวัคซีนพร้อม
ครับ ครับ
เรากระจายทั้งสิบเก้าอำเภอ
ครับ
ของสุราษฎร์ธานี
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยผมให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าดูสถิติของสุราษฎร์ธานีเนี่ย เอ่อเราพบ อาการอาการไม่พึงประสงค์นะครับภายหลังการได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยน้อยมากนะครับน้อยมาก
ครับ ครับ
น้อยมาก
ครับ
นะครับก็ก็
อืม
วัคซีนยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่จะต้อง
ครับ
เอ่อพี่น้องน่าจะได้รับวัคซีนตรงนี้เพื่อที่จะได้ปลอดภัยแล้วก็ฝ่าวิกฤตกันครับ
ครับ ครับผม